หลังจากเฝ้าดูอยู่ไม่นาน เราก็ได้เห็นเฮนรี่ขึ้นไปงอยข้อหม้ออยู่กับงาไม้ใกล้กับรังต่อ ในตอนนี้ต่อได้รุมตัวเขาจนว่าดำลิ่มๆ เขาตัดแต่งงาไม้เพื่อให้ขึ้นไปได้อย่างสะดวก ถือเป็นรังต่อมอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแถบนี้ในช่วงนี้แล้ว เฮนรี่ก็ค่อยตัดแต่งกิ่งเพื่อเตรียมการสุบเอาต่อรังนี้ลงไปทางล่าง เมื่อทุกอย่างเตรียมการพร้อมแล้ว เขาก็จกเอาถุงเอียที่อยู่ในถุงพาย ออกมาสุบไปที่รังต่อ กันตอนนี้มีไว้เพื่อไม่ให้รังต่อนั้นเหี่ยลงไปในระหว่างที่เขาตัดงาไม้ ถ้าเราไม่เอาถุงสุบ เราตัดงาไม้โดยตรง รังต่ออาจจะบิออก แล้วก็หล่นเหี่ยลงไปแตกสะอยู่ทางล่าง จนพวกเราไม่ได้สแต็ก